สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้วันฝนตกครับ ผมก็พยายามหาร้านน้ำชาดีๆ ที่นั่งแล้วสบายๆ ก็นึกออกครับว่ามีร้านหนึ่งครับ เป็นร้านขายอาหารด้วย ขายน้ำชาด้วย เป็นร้านที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับ พับโฮหินโรงสีแดงที่มีชื่อเสียงของตัวเมืองสงขลาครับ ชื่อร้านเจนิ เดี๋ยวเราไปดื่มน้ำชากันดีกว่า ผมเดินขึ้นมาดูข้างบนนะครับ ก็มีชั้นสองด้วย บรรยากาศน่านั่งมาก ตรงข้ามก็จะเป็น โรงสีแดงครับ ชาร้อน ขนมปังปิ้ง อืม วันนี้ทดลอง ขนมปังปิ้ง เท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้า
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า ครับอ่า อยากอยากถามนิด
ค่ะ
ร้านเจนี้นี่กับโรงสีแดงเนี่ยเขาเป็นอะไรกันนะ
อ๋ออ๋อ แกเป็นเพื่อนกันเฉยๆแต่ว่าที่ตั้งเป็นสาขาลุงสีแดงเพราะว่าคนลูกค้าจะได้สังเกตง่ายจะได้จำง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็เห็นแล้วมันแต่งอะไรคล้ายๆกับโรงสีแดง
อ๋อ แกคือรู้สึกว่าเป็นอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะกลุ่มภาคีอะค่ะกลุ่มภาคีรักเมืองสงขลาก็จะทำงานกิจกรรมเกี่ยวกับอนุรักษ์เมืองสงขลาแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวสงขลาด้วยกันแล้วก็อีกอย่างคือย่านนี้อะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ร้านส่วนใหญ่จะขึ้นทะเบียนเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นร้านค้าอนุรักษ์บ้านเก่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะจะเหมือนกับว่าต้องต้องแจ้งเวลาจะซ่อมแซมอะไรเนี่ยก็ต้องแจ้งกับทางจังหวัดเพราะว่าเราจะปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยจะให้อยู่ในลักษณะของร้านย่านเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมก็เลยดูดูร้านกับโรงสีแดงมันกลมกลืนกันใช่ใช่
ต้องแจ้ง จะคล้ายๆกันใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างมันคือเหมือนกับว่าเป็นของเก่าเกือบทั้งหมดไอเนี้ยอิฐอะไรของเก่าหมดแล้วก็เมื่อเมื่อก่อนนะคะอิฐ
ครับ
อิฐหรือว่าวัสดุก็จะเป็นคล้ายๆกันหมด
อ่า
เป็นของเก่าหมดเลยค่ะไม่เหมือนของยุคสมัยใหม่ยุคสมัยใหม่บางทีจะเอาเอาตามตามใจเจ้าเจ้าของบ้านอะไรเงี้ยมันจะมาตามยุคตามสมัยแต่นี่ของเก่าหมดเลย
อ่า อืมอืม แล้ว แล้วชานี่เป็นเป็นชาจากต่างประเทศหรือเปล่าหรือว่าชาบ้านเรา
ชาชานี้เถ้าแก่สั่งมาต่างหากค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นชาของของอะไรยังไง
อ๋อ รสรสชาติมันดูดีๆนะรสชาติมันเออรสชาติโอเค
โอเคใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้นี่เปลี่ยนเปลี่ยนชามาให้มันเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะคะ
อ๋อไม่มันไม่เหมือนที่อื่น นี่ไปกินมาหลายหลายร้านแล้วดูแล้วที่นี่มันเออรสชาตินุ่มดี
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้จะใช้เป็นชาของชาใต้แต่ว่าหลังๆนี้เถ้าแก่ก็เปลี่ยนมาอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน
มันคล้ายๆกับเป็นชาของมาเลย์ที่
อ๋อ
เออคล้ายๆกัน
ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เออรสชาติมันกลมกล่อมดี
โอเคค่ะ
ครับครับเดี๋ยวค่อยแนะนำให้คนมากินเพิ่ม
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณค่ะลูกค้าถูกใจก็โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ ครับครับขอบคุณมากครับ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 